สวัสดีครับมาพบกับชอบเล่าเรื่องบายหรั่งพระนครนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเพื่อนสนิทของผมอีกหนึ่งคนนะครับ อยู่จังหวัดสมุทรปราการคือจักรเล็กสปนะจักรเล็กสปนะ จริงๆแล้วเนี่ยจักรเนี่ยเป็นคนจันทบุรีนะครับเป็นคนจันทบุรีและผมไปเจอเขาเนี่ยที่เรือนจำกลางระยองเนื่องจากจักรเนี่ย ย้ายมากับชุดเด็กพัทยาย้ายมาจากเรือนจำชลนะครับมาลงที่เรือนจำกลางระยองตอนนั้นนะครับ แต่ว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าจักรก็จะมีคู่คดีอีกหนึ่งคนนะคือต้นลองไทม์เนี่ยต้นลองไทม์เนี่ยเขาสักตรงหน้าผากคำว่าลองไทม์นะครับเป็นคู่คดีกันแต่ต้นเนี่ยมาทีหลังจักรเนี่ยมาก่อนนะครับเหมือนย้ายชุดความผิดมาเนี่ยใส่ตัวกันมาประมาณ 5-6 คนเนี่ยกับเด็กพัทยานะครับตอนนั้นก็มาเริ่มรู้จักกันที่เรือนจำกลางระยองแต่ยังไม่ได้สนิทสักเท่าไหร่ในช่วงแรกๆที่เริ่มรู้จักกันผมเข้าใจว่าจักรเนี่ยเป็นเด็กชลบุรีเด็กพัทยาด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามาอยู่บ้านเดียวกันเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเรือนจำกลางระยองเนี่ย พวกผมเนี่ยอยู่กับพี่โซยก็คือบ้านวัยหนุ่มนะบ้านวัยหนุ่มเสร็จแล้วตอนนี้ถ้ามันมีสารเด็ก มาจากชลบุรีหรือเด็กที่ย้ายมาจากพัทยาย้ายมาจากชลบุรีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในบ้านวัยหนุ่มและเขาเรียกว่าพวกเราว่าบ้านวัยหนุ่มกันนะครับก็จะมีทั้งเด็กชนเด็กพัทยาอยู่รวมกันเด็กนอกพื้นที่นะเด็กจันทบุรีก็อยู่รวมกันนะครับตอนนั้นก็บ้านพี่โซยก็ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ ตอนนั้นน่ะ ผมเจอจักรเนี่ยเนื่องจากจักรเนี่ยเป็นคนตัวเล็กมะขามข้อเดียวเป็นมวยเป็นนักมวยนะครับผมสามารถพูดตรงนี้ได้เลยว่า ถ้าใครเคยเจอจักรเล็กมาเนี่ย ถ้าใครสูงกว่าจักรเล็กประมาณ1คืบเนี่ยแล้วต่อยกับเขาตัวตัวไม่มีทางชนะฮะเพราะเขาเป็นมวยแบบว่ามวยเวทีเลยนะครับมวยที่กำลังจะมีดาวรุ่งพุ่งไกลแบบสามารถต่อยช่อง7ช่อง3ได้แบบนั้นเลยแต่เนื่องพี่จักรเราเนี่ยติดยาบ้าฮะ <laughs> เสพยาบ้าก็กลายเป็นคนเกเรฉกชิงวิ่งราวปล้นไปเลยหลุดวงโคจรของการเป็นนักมวยนะครับเสร็จแล้วตอนนั้นที่ผมเจอจักรเนี่ยก็จะเริ่มสนิทกัน เพราะว่าผมก็เหมือนกับชอบซ้อมมวยเล่นมวยก็จะซ้อมมวยกับจักรเล่นมวยกับจักรแต่สู้เขาไม่ได้นะหมายถึงว่าเขาเป็นมวยแต่เราไม่เป็นเหมือนเขากำลังสอนเราอะไรแบบเนี้ยในช่วงนั้นเนี่ยจักรเนี่ยก็เหมือนกับเป็นคนที่มีลักษณะความคิดที่แบบภาษาคุกเรียกว่าช็อตบ่อยช็อตก็คือเหมือนคนคิดมากคนขี้อกขี้น้อยใจจักรเนี่ยเป็นนักโทษที่แรงมากนะครับผมบอกว่าซามูไรเบอร์หนึ่งเลยนะในยุคของผมนะในยุคของผมนะ แต่เป็นคนขี้น้อยใจฮะ อะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยขี้งอนขี้น้อยใจไม่น่าเชื่อนะว่าคนดูเด็ดเผ็ดมันแบบนี้จะมีอารมณ์แบบนี้ในตอนนั้นตอนอยู่ระยองนะผมเห็นเขาเหมือนกับกังวลขี้น้อยใจและภาษาคุกเรียกว่าช็อตเรียกว่าช็อตเสร็จปุ๊บเนี่ย สไตล์ของคนคุกตอนนั้นน่ะก็เหมือนกับว่าเวลาเรามีปัญหาอะไรในชีวิตเนี่ยเราก็อยากจะแบบทำให้มันเจ็บตัวถ้าตัวเองเนี่ยรู้สึกเจ็บตัวเนี่ยก็จะรู้สึกผ่อนคลายมันเป็นเหมือนกับโรคจิตเล็กๆนะครับหรือว่าโรคจิตใหญ่ๆก็แล้วแต่ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณเอาบางคนเนี่ยก็ไปสักให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวบางคนก็กรีดตอนนั้นน่ะจักรเนี่ยเลือกที่จะกรีด กรีดแขนแต่ตัวเองกรีดไม่ได้ก็เลยให้เพื่อนผมเนี่ยธีรศักดิ์บุญเกื้อเนี่ยแก่นเล็กเนี่ยเป็นคนกรีดให้ ใช้ผิดใช้ถูกตัวเลยครับใช้แก่นเล็กเนี่ยก็รับประกันนะเวอร์แน่นอนแก่นเล็กก็ถามว่าช็อตจริงไหมช็อตมากไหมจากบอกช็อตมากแก่นเล็กก็จัดการกรีดเลยวุบโอ้โหแผลมันเริ่มเลยฮะเลือดไหลอาบเลยฮะ จากเนี่ยหายช็อตเลยฮะแผลนี่แผลเดียวเนี่ยกลับมาเป็นคนปกติเลยฮะนี่ก็เรื่องขำๆนะหลังจากนั้นมาเนี่ยก็เริ่มรู้จักกับจักรนะครับก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่เรือนจำกลางระยองในระดับหนึ่งจนมันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เนี่ยที่ทำให้บ้านวัยหนุ่มเนี่ยถูกตีแล้วก็ถูกจับขึ้นซอยจักรเล็กเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่บนซอยกับกลุ่มเพื่อนๆเขาพัทยานะครับเด็กชลบุรีแล้วก็เด็กบ้านวัยหนุ่มนะครับขังซอยยาวเลย เสร็จแล้วในช่วงนั้นเนี่ยคู่คดีของเขาชื่อต้นรองทางก็ย้ายมาพอดีนะก็เลยมาเจอกันตอนนั้นผมอยู่ข้างล่างไม่ได้ถูกขังซอยนะผมกันเล็กก็อยู่ข้างล่างกัน 3-4 คนนะครับเสร็จแล้วมันมีล็อกย้ายวัยหนุ่มมานะล็อกย้ายวัยหนุ่มมา ผมเนี่ยถูกย้ายกลับมาที่วัยหนุ่มจักรเนี่ย ก็ขึ้นรถคันเดียวกันมาด้วยกันนะมีจักรเล็กมีแชมป์ใต้พวกเราเนี่ยย้ายมาจากคือจักรกับแชมป์ใต้เนี่ยลงจากซอยมาหมดเลยลงมาจากซอยแล้วก็มาขึ้นรถคันเดียวกันกับผมเนี่ยแล้วเราก็ย้ายกลับมาที่วัยหนุ่มนะครับย้ายมาเนี่ยปุ๊บ ตอนนั้นเนี่ยย้ายมาเนี่ยพวกผมทุกคนเนี่ยลงแดน7นะครับลงแดน7ส่วนจักรแล้วก็ต้นแล้วก็แชมป์เนี่ยถูกจับย้ายไปแดน2มั้งฮะย้ายไปแดน2พอจำแนกผมลงแดน7แล้วผมเข้า5จากต้นแล้วก็แชมป์ใต้เนี่ยถูกส่งเข้าแดน2พอส่งเข้าไปแดน2เนี่ยก็มีเรื่องเลยฮะมีเรื่องเนื่องจากกลุ่มบ้านกลุ่มหนึ่งเนี่ย เขาก็มีปัญหากับกลุ่มของจักรนะฮะก็มีเรื่องกันจักร แล้วก็ต้นแล้วก็แชมป์เนี่ยก็เหมือนกับย้ายนะครับย้ายแชมป์ใต้กับจักรเนี่ยก็เข้าแดน1ต้นเนี่ยก็ย้ายไปแดน5มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรือย้ายไปแดนอื่นนี่แหละฮะจักรกับแชมป์เนี่ยก็ลงไปที่แดน1ตอนนั้นจักรกับแชมป์ก็ลงไปแดน1ตัวผมเองก็ไม่ได้อยู่กับจักรละไม่ได้อยู่กับจักรละแต่ว่าช่วงปลายๆของระยองก่อนจักรขึ้นซอยเนี่ยสนิทกันมากนะครับเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันตอนนี้จักรก็ไปอยู่แดน1ก็ไปมีเรื่องย้ายออกมาเสร็จแล้วก็ ย้ายไปอยู่แดนไหนกันไปแดน5ไปแดนนู้นไปแดนนี้จักรเนี่ยไปแดนไหนนะมีเรื่องทะเลาะวิวาทเนี่ยใช้เหล็กแทงทุกแผลเลยนะครับแล้วเขาเป็นคนตัวเล็กไม่ต้องมีพวกฮะตัวคนเดียวเลยฮะลุยเลยแล้วจักรก็เป็นแบบนี้ฮะย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมามีเรื่องโดนเจ้าที่ตีบ้างอะไรบ้างจนเขาย้ายมาอยู่ที่แดน5ก่อนเป็นแดนความผิด ส่วนตัวผมเนี่ยก็หลุดจากแดน2ย้ายมาแดน3ตอนนั้นนะแดน3วัยหนุ่มเนี่ยกับแดน5เนี่ยมันสามารถตีธงกันได้เพราะว่าแดน3วัยหนุ่มเนี่ยมีชั้นกองงานพอเราไปยืนอยู่ชั้น3ชั้น4อย่างเงี้ยเราก็จะมองเห็นตึกแดน5ชั้นล่างพวกกลุ่มเพื่อนๆเราก็จะมายืนอยู่ข้างกำแพงเหมือนตีธงพูดคุยภาษามือกันตอนนั้นน่ะเราดูจักรเราก็รู้แล้วล่ะว่าจักรเนี่ยกำลังแบบหลุดโลกแล้วหลุดโลกตัวนี้หมายความว่าการเป็นคนเกเรแล้วไม่ได้สนใจเพราะโทษเยอะด้วยนะฮะ เสร็จแล้วพอผมเนี่ยหลุดจากแดน3ไปจักรก็ไปมีเรื่องจริงๆฮะ ไปไล่แทงกันที่แดน5นะครับเสร็จแล้วก็ย้ายมาอยู่แดน4ย้ายมาอยู่แดน4ผมก็ เป็นเขาเรียกว่าจังหวะและโชคที่พระเจ้าเนี่ยนำให้ผมไปเจอกับจักรก็คือผมก็ย้ายออกจากแดน7มาเข้าแดน4นะครับแดน4ถ้าถามให้หนุ่มกลางแล้วก็มาเจอจักรกันตอนนั้นจักรขึ้นเป็นนี่แหละฮะหัวเรือสปแล้วแดน4นะก็เป็นพ่อบ้านใหญ่ของเด็กสมุทรปราการแล้วครับคุมชั้นลอยอยู่ ผมเดินเข้าแดน4เนี่ยจักรเขาเดินลงมารับผมเลยนะฮะ ในยุคสมัยวัยหนุ่มตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่มันมีคุณค่ามากเลยก็คือพวกน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่จักรก็ซื้อน้ำเป๊ปซี่1ขวดเนี่ยลงมาให้ผมนะฮะให้ผมกินเสร็จแล้วจักรเนี่ยโดยภาษาคุกด้วยกันเขาเรียกว่าคู่คดีกันนะครับคู่คดีคือเราย้ายมาด้วยกันเรามีเรื่องมาด้วยกันอะไรแบบนี้แต่เป็นคู่คดีในคุกไม่ใช่คู่คดีข้างนอก ตอนนี้ผมก็อยู่กับจักรที่แดน4อยู่ด้วยกันและสนิทกันมาก สนิทกันมาก มีสิ่งไม่ดีเข้ามาในเรือนจำยาแก้องยาแก้ไอเราก็ใช้ด้วยกันใช้ชีวิตกินอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างเจอจนเกิดความผูกพันเกิดความผูกพันจนจักรเนี่ยรักผมมากก็สักชื่อผมไว้ตรงนี้ฮะตรงข้อมือว่าอัครินทร์ปูรีเพราะอะไรถึงสักตรงข้อมือเพราะจักรได้เนี่ยสักทั้งตัวเลยสักแน่นทั้งตัวเลยเขาเลยสักชื่อผมไว้ตรงข้อมือเพื่อจะได้เห็นชัดอัครินทร์ปูรีชื่อนามสกุลจริงผมหลังจากนั้นมาเนี่ยจักรก็ถูกไปเกมอะไรสักอย่างเนี่ยกับเจ้าหน้าที่แล้วถูกย้ายไปแดนหนึ่ง ถูกย้ายไปแดนหนึ่งผมก็หลุดออกจากแดน4มีเรื่องกันแล้วก็ย้ายไป แดน2ย้ายไปแดน2แต่เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย พอผมย้ายไปแดน2เนี่ยเหมือนจักรเนี่ยที่อยู่แดน1เนี่ยมีปัญหากับกลุ่มเพื่อนๆของผมเองนะที่อยู่แดน2ไม่รู้ว่าทะเลาะเรื่องอะไรกันนะครับผมก็ย้ายไปที่แดน2เสร็จแล้วผมไปเจอกลุ่มเพื่อนๆกลุ่มนี้ใช่ไหมเพื่อนๆกลุ่มนี้ก็บอกผมว่าเฮ้ยจักรมันเป็นอะไรไม่รู้มันผิดมันเพี้ยนมันนู่นมันนี่มันทะเลาะกันทั้งที่พวกเราจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ผูกกันภาษาบ้านเขาเรียกว่าบ้านที่ผูกกันนะบ้านปทุมบ้านสปบ้านพระนครเนี่ยผูกกันตัวผมเนี่ยไม่รู้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างเขา2คนนะ2คนแล้วก็2กลุ่มนี้ตัวผมมาย้ายมาแดน2เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็อยู่กลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้แต่เพื่อนกลุ่มนี้กลับมีปัญหากับเพื่อนผมแล้วจักรนะเขาก็ตีธงทะเลาะกันตอนนั้นจักรยังอยู่ข้างล่าง ก็ตีธงเหมือนประมาณว่า เดี๋ยวมีเรื่องกันนะถ้าคุณพลาดมาแดนนี้แดนใครแดนมันเราจะทะเลาะกันเราจะแทงกันอะไรอย่างเงี้ย จนเหตุการณ์นั้นนะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ ชื่อเสียงของจักรเนี่ยกระฉ่อนขึ้นมาเลยนะฮะด้วยความกล้าบ้าบิ่นของเขาผมจำได้ว่าตอนนั้นจักรอยู่แดนหนึ่งเนี่ยมีผบ.แดนเนี่ยที่ขอใช้อักษรย่อว่าพอพานแล้วกันเป็นผบ.แดนของเรือนจำวัยหนุ่มที่ถือว่าเบอร์หนึ่งที่สุดแล้วฮะ ทุกแดนจิ๊กโก๋ซามูไรขาใหญ่ทุกคนถ้าเจอผบ.แดนคนนี้จะต้องกลัวและยอมหมดไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะผบ.แดนคนนี้แรงสุดๆนะครับอ่ะและตอนนั้นอยู่แดนหนึ่งจักรก็อยู่เสร็จแล้วเหมือนกับกลุ่มบ้านที่อยู่แดนสองเนี่ยท้าตีท้าต่อยกับจักรนี่แหละฮะ จักรมันก็เลยโชว์บอกว่าเดี๋ยววันนี้มันจะแทงคนและบิดแดนเลย ทุกคนไม่มีใครเชื่อหรอกครับเพราะว่าส่วนใหญ่วัยหนุ่มมันก็มีแต่เรื่องขี้โม้ขี้ปากกันเยอะใช่ไหมแต่จักรทำครับ บ่ายวันนั้นเนี่ยจักรเอาเหล็กมาเนี่ยแทงคนคนหนึ่งนะเพื่อจะบิดแดนย้ายแต่ ไม่สามารถบิดแดนได้เพราะว่าแดนรู้ทันนะก็จัดการจักรแล้วจำนำจักรเนี่ยขึ้นขังซอยงั้นกลุ่มหลายๆคนตอนนั้นก็ตกใจเลยฮะว่าโหจักรใจมันถึงมากผบ.แดนแรงๆแบบเนี้ยจักรยังกล้าอีกเพราะว่าถ้าเกิดจะเอาเหล็กไปแทงคนเนี่ยในเวรของผบ.แดนคนนี้เปอร์เซ็นต์ที่จักรเนี่ยจะพิการโดนตีจะพิการหรือตายไปไม่สูงมากนะครับแต่จักรกล้านะครับแล้วก็รอด ถูกขังซอยตอนเนี้ยพอไปขังซอยเสร็จปุ๊บเนี่ย จักรเนี่ย มันเหมือนแทงโชว์เลยฮะมันแทงโชว์เด็กกลุ่มฝั่งนี้เลยนะให้เกิดความผวาหวาดกลัวและจากตอนนั้นมันก็เหมือนกับคนหลุดโลกคือมันประมาณว่ายอมตายถ้าไม่ได้บิดแดงมันเนี้ยตายเป็นตายเจ้าที่ตีก็ยังไงก็แล้วแต่มันก็เลยกลายเป็นคนหลุดโลกถูกขังซอยพอถูกขังซอยเสร็จเนี่ยเขาก็เหมือนน้อยใจผมอยู่คนละแดนกันนะฮะมีคนเดินออกสายกลางเนี่ยเขาก็ตะโกนมาบอกว่าให้ไปบอกหลังด้วยรู้สึกน้อยใจผมกี่ชื่อแล้ว คือจักรเนี่ยก็น้อยใจผมคิดว่าผมเนี่ยเข้าข้างกลุ่มเพื่อนฝั่งนี้ เขาก็เลยเอาความร้อนเนี่ยเหมือนกับขี้บุหรี่เมื่อก่อนยาเส้นมันยังมีนะพวกยาเส้นบุหรี่อะไรมันยังสูบได้นะในเรือนจำเนี่ยเขาก็เอายาเส้นกับบุหรี่เนี่ยมาจี้ข้อมือตัวเองนะจี้ชื่อผมเนี่ย ลบชื่อผมอะ ลบชื่อผมไปหมดเลย เสร็จแล้วด้วยเหตุบังเอิญเนี่ยผมก็ไปมีปัญหาแดน2ถูกย้ายกลับเข้าไปแดน1ผมก็ขึ้นไปหาเขาบนซอยเลยไปคุยกันกับจักรว่าเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย เราเป็นเพื่อนกันทำไมนายมาลบชื่อก็น้อยอกน้อยใจผมนะจักรก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ก็อธิบายจนเข้าใจพออธิบายจนเข้าใจจักรทำไงรู้ไหมฮะ ก็มาสักชื่อผมอีกทีหนึ่งสักทับแผลเดิมคือสักไปแล้วลบไปแล้วรู้สึกดีขึ้นรู้สึกผิดก็กลับมาสักชื่อผมอีกทีหนึ่งอัครินทร์ปูลีเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนที่สนิทกับผมนะฮะหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็ พ้นโทษนะพ้นโทษออกมาจากก็ยังอยู่อีกหลายปีผมก็มีโอกาสเข้าไปเป็นวิทยากรในเรือนจำเนี่ยผมก็พยายามบอกเพื่อนว่ามันพอได้แล้วไอ้ชีวิต ซามูไรเนี่ยมันพอได้แล้วมันมีเจ็บตัวกับเจ็บตัวนะแล้วผมไปเจอจากตอนนั้นเป็นวิทยากรอยู่ผมเข้าไปวัยหนุ่ม แดน7วัยหนุ่มถ้าถามวัยหนุ่มกลางแดน7เนี่ยเหมือนกับการไปแดนการกีฬาละเขาก็จากก็กลับมาซ้อมมวยอยู่นะก็ไปเจอจักรอยู่อีกประมาณสัก 2-3 ปีเราก็มีโอกาสจดหมายเขียนจดหมายคุยกันผมก็อยู่ในโลกภายนอก จนจักรเขียนมาบอกว่าเขาได้ปล่อยตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าจักรเนี่ยเป็นคนที่ 1เป็นคนที่ใจถึง 2เกเรจริงนะฮะแต่3เขาเป็นคนอ่อนโยนในสภาวะจิตใจลึกๆเขาเป็นคนค่อนข้างรักเพื่อนนะครับผมก็เลยตัดสินใจไปรับเขาหน้าเรือนจำพอไปรับหน้าเรือนจำเสร็จเป็นไงรู้ไหมฮะมีอายัดส่งไปที่เรือนจำธัญญะ เขาก็ส่งเรือนจำธัญญะนะวันนั้นก็เลยไม่ได้กลับบ้านผมก็ตามไปที่สน.แล้วก็ตามไปที่เรือนจำธัญญะจากเป็นคนไม่มีญาติตอนนั้นเนื่องจากพ่อแม่เขาอยู่จังหวัดจันทบุรีด้วยผมก็เลยคุยกับเจ้าที่ว่าผมจะขอเอาตัวเองเนี่ยเป็นญาติเขาเผื่อวันนั้นวันที่เขาสามารถพบเยี่ยมญาติใกล้ชิดได้ผมจะได้ไปเยี่ยมทางเจ้าที่ก็อนุญาตผมก็ เขียนเป็นผู้อุปการะเขานะครับเสร็จแล้วก็พอถึงวันที่เยี่ยมญาติเขาอยู่ที่เรือนจำธัญญะอีกไม่กี่เดือนนะครับเพราะว่ามันแค่อายัดโทษไม่กี่เดือนมั้งครับก่อนปล่อยตัวผมก็ไปเยี่ยมเขาข้างในไปเป็นญาตินั่งเยี่ยมญาติใกล้ชิดกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็พ้นโทษออกมานะครับจากเรือนจำธัญญะแล้วเขาก็ ล้มลุกคลุกคลานอีกเยอะนะจนไปถูกจับเข้าเหมือนกับวิวัฒน์พลเมืองตอนนี้ทหารที่คุมวิวัฒน์พลเมืองก็รู้จักผมเขาก็โทรมาบอกว่าเนี่ยคุณจักรเนี่ยบอกว่าเป็นเพื่อนคุณหรั่งอะไรอย่างเงี้ยผมบอกใช่ครับฝากดูกันด้วยอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ที่นั่นอยู่ประมาณสัก 7-8 เดือนนะครับแล้วเขาก็พ้นโทษออกมาจากคุกทหารคุกทหารในวิวัฒน์พลเมืองตอนนี้จักรก็ยังแบบ ยัง จับพลัดจับผลูยังเดินในเส้นทางที่มัน ขึ้นขึ้นลงลงจนเกิดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย จักรไปถูกแทงอยู่ข้างนอกนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมเนี่ย คือมีดเนี่ยแทงปักหลังเลยนะฮะ ทะลุมาถึงตรงนี้เลยนะฮะ คือเกือบตายเหมือนโดนปอดด้วยฮะเสร็จแล้วก็รอดมาได้พอรอดมาได้เนี่ยเขาก็ไปบวชนะเขาไปบวชเหมือนกับรูปที่เห็นเนี่ยแหละฮะที่ผมไปเยี่ยมเขาที่วัดเนี่ยนะครับรูปเนี้ย พอเขาไปบวชเนี่ย ผมก็ไปหาเขาแล้วผมก็เริ่มพูดคุยกันว่าเฮ้ยจักร นี่มันชีวิตสุดท้ายแล้วเส้นทางเกเรเนี่ยตอนนี้มันเหลือจะมีแต่เจ็บตัวกับเจ็บตัวนะครับวันนี้มาบวชแล้วคิดว่าพระเจ้าคงให้ชีวิตรอดแล้วต้องเริ่มต้นใหม่หลังจากนั้นมาเนี่ยพอเขาบวชเรียนเสร็จเนี่ยเขาก็ออกศึกออกมานะครับผมก็ไม่ได้ติดต่อจากอีกเลยได้ข่าวว่าคุณแม่เขาเสียแล้วเขากลับไปอยู่จันทบุรีนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดถึงจักรคือหนึ่งยอมรับว่าเขาเดินเส้นทางเกเรเนี่ยในโลกของคนคุกเนี่ยมันสร้างให้เขาเนี่ยกลายเป็นปีศาจนะครับสร้างให้เขาเนี่ยกลายเป็นตัวร้ายเพราะว่าโรคในเรือนจำส่วนใหญ่ที่คุณฟังมาทุกคลิปเนี่ยมันตีรันฟันแทงอยู่แค่นี้โดนเจ้าที่ตีทะเลาะวิวาทมันกลายเป็นโรคที่ใช้แต่ความรุนแรงปุ๊บพอจักรเนี่ยออกมาสู่โลกภายนอกเนี่ยเขาก็ใช้นิสัยแบบเดิมๆติดนิสัยจากในเรือนจำมามันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถปรับตัวอยู่ในโลกภายนอกได้แต่หนึ่งเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีเขาเป็นคนที่มีความรักเพื่อน ผมยังเชื่อเสมอว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาดูคลิปวิดีโอเนี้ย เขายังสามารถกลับมาเนื้อกับตัวกับใจเป็นคนที่ดีและอยู่ในสังคมได้นะครับอุทาหรณ์สอนอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับชีวิตของจักรเนี่ยเพื่อให้เด็กเยาวชนได้ดูว่าเนี่ยฮะดูเส้นทางเกเรเลยครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็โดนถูกไหมฮะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะไปตีรันฟันแทงเขาได้อยู่ฝ่ายเดียวบางครั้งเนี่ยสุดท้ายเราก็โดนได้เหมือนกันนะครับพอโดนมากๆเข้าเนี่ยมันก็จะเกิดความหวาดกลัววันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเส้นทางแบบนี้มีแต่สูญเสียไม่พิการก็ตายเห็นหน้าโลกในเรือนจำทะเลาะกันแทงกันเป็นไงฮะ มันมีแต่เสียกับเสียเท่านั้นเองนะครับผมก็หวังว่าหลายๆคนดูแล้วอาจจะคิดได้และไม่อยากเข้าไปในเรือนจำนะฮะในเรือนจำไม่ได้สนุกนะครับผมบอกไว้แค่นี้เลยมันก็จะมีเรื่องราวพวกนี้แหละฮะอีกมากมายนะครับอันนี้คือเรื่องราวของจักรเล็กสปนะครับผมต้องยกให้ในยุคสมัยผมเนี่ยคือซามูไรเบอร์หนึ่งเลยนะครับไปถามเด็กสปดูได้นะมีหลายๆคนในยุคของผมยุคของเขาที่เจอนะต้องยอมรับเขานะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ บ้าจริงเอาจริงนะครับแต่สำคัญที่สุดเลยเขาก็มีความน่ารักเป็นเพื่อนที่จริงใจคนหนึ่งฝากติดตาม EP ต่อไปนะของชอบเล่าเรื่องบายหรั่งพระนครว่าจะเล่าถึงใครครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ